สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Awakening ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของพลังงานแห่งจักรวาล หรือพระผู้สร้าง หรือบางคนอาจเรียกว่า God Creator หรือ The One ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้คนจำนวนมากเริ่มค้นหาคำตอบที่ลึกซึ้ง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิต และจุดหมายที่แท้จริง แนวคิดเรื่องจักรวาล หรือพระผู้สร้างในเชิงจิตวิญญาณ เป็นเสมือนแสงสว่างที่ช่วยให้เราเข้าใจว่า ทุกชีวิตไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่จับต้องได้ แต่ยังเชื่อมโยงกับพลังงานอันยิ่งใหญ่ ที่แผ่ขยายอยู่เหนือการรับรู้แบบทั่วไปของเรา ความเชื่อในกฎแรงดึงดูดทำให้ผู้คนเข้าใจว่า พลังงานที่เราส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของความคิด อารมณ์ หรือความตั้งใจ จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของประสบการณ์ และสิ่งที่เราเผชิญในชีวิต โลกแห่งจิตวิญญาณไม่ใช่เพียงการหลุดพ้นจากโลกแห่งวัตถุ หากแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรับรู้ และใช้พลังงานที่อยู่ภายในตัวเราในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แนวคิดเหล่านี้ไม่เพียงสอนให้เราเชื่อในพลังงานของจักรวาล แต่ยังสอนให้เราเข้าใจว่า เราคือผู้สร้างชีวิตของเราเอง โดยผ่านความคิด ความรู้สึก และการกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมายและความปรารถนาของเรา คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจแนวคิดเรื่องจักรวาล พระผู้สร้าง และกฎแรงดึงดูด ให้เข้าใจว่าเราแต่ละคนมีความสามารถในการกำหนดชีวิตของตนเอง และสามารถสื่อสารกับจักรวาลในเชิงลึก เพื่อสร้างสิ่งที่ดีและเป็นบวกให้กับชีวิตของเราได้ ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาคำตอบที่เกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิต หรือต้องการความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือเพียงต้องการค้นพบความสุขสงบภายในจิตใจ คลิปนี้จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่ช่วยให้คุณก้าวไปสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหมาย ความตั้งใจ และพลังในการสร้างสรรค์ ในโลกแห่งจิตวิญญาณ แนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลและพระผู้สร้าง มักจะถูกนำมาผูกโยงเข้ากับแนวคิดเรื่อง การกำเนิดของทุกสิ่ง และการเชื่อมโยงกันในระดับจิตสำนึกที่ลึกซึ้ง โดยจักรวาลมักจะถูกมองว่าเป็นพลังงานหรือสิ่งที่ครอบคลุมทุกสรรพสิ่ง เป็นแหล่งพลังงานที่ก่อกำเนิดและหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตทั้งหมด โดยมีความเชื่อว่า จักรวาลนั้นไม่ใช่แค่สถานที่ แต่ยังเป็นแหล่งของพลังแห่งการสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลง พระผู้สร้างหรือพลังแห่งการสร้าง มักจะถูกมองว่าเป็นจิตวิญญาณสูงสุดที่เป็นแหล่งกำเนิดของจักรวาล ซึ่งมีพลังและสติปัญญาในการสร้างโลกและสรรพสิ่งตามกฎธรรมชาติ พระผู้สร้างไม่ได้จำกัดอยู่ในรูปแบบหรือความคิดใดๆ แต่แสดงออกผ่านพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในจักรวาล และเป็นแรงบันดาลใจให้ชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้ แนวคิดนี้มักจะสอดคล้องกับหลักจิตวิญญาณที่เชื่อว่าทุกชีวิตมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลงในโลก กฎแรงดึงดูด Law of Attraction เป็นหลักการหนึ่งที่อธิบายว่า จิตใจของมนุษย์สามารถดึงดูดสิ่งที่เราคิดและรู้สึกในระดับลึกเข้ามาในชีวิตของเรา ความคิดด้านบวกหรือด้านลบสามารถสร้างแรงดึงดูดให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้ หลักการนี้เชื่อว่าจักรวาลทำหน้าที่คล้ายกระจกสะท้อนความคิดและความรู้สึกของเรา และส่งผลให้สิ่งที่เราต้องการหรือกังวลเกิดขึ้นตามความถี่พลังงานที่เราส่งออกไป ในภาพรวม แนวคิดเรื่องจักรวาล พระผู้สร้าง และกฎแรงดึงดูด แสดงถึงการเชื่อมต่อกันระหว่างมนุษย์กับแหล่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า และการมีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างและการเปลี่ยนแปลงตามที่จิตใจเราต้องการ ในโลกแห่งจิตวิญญาณ แนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลและพระผู้สร้าง ได้อธิบายให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานของจักรวาลกับความตั้งใจของมนุษย์ แนวคิดนี้เชื่อว่า ทุกชีวิต ทุกสิ่งมีชีวิต และทุกพลังงานในจักรวาล ล้วนเชื่อมโยงกันอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติเดียวกัน โดยความเป็นหนึ่งเดียวนี้ทำให้เกิดการถ่ายเทและการสื่อสารของพลังงานที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา แต่รับรู้ได้ด้วยจิตใจและความรู้สึก จักรวาลหรือ Universe ในความหมายทางจิตวิญญาณ ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทางกายภาพ แต่ยังรวมถึงทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ทุกพลังงานและทุกจิตวิญญาณ ตั้งแต่สิ่งที่เล็กที่สุดไปจนถึงสิ่งที่ใหญ่ที่สุด มีความเชื่อว่า จักรวาลเป็นสิ่งที่มีสติรู้ เป็นพลังงานที่มีชีวิต ซึ่งสามารถฟังและตอบสนองต่อจิตใจของมนุษย์ได้ ความเชื่อนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่า จักรวาลเป็นเหมือนผู้สนับสนุน หรือผู้ให้คำแนะนำ ที่ช่วยผลักดันความต้องการและความหวังของพวกเขาให้เป็นจริง โดยมีพลังที่เรียกว่า พระผู้สร้าง เป็นแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง พระผู้สร้าง The Creator พระผู้สร้างในโลกแห่งจิตวิญญาณ มักถูกมองว่าเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานและสรรพสิ่ง พระผู้สร้างไม่ได้มีลักษณะทางกายภาพอย่างที่มนุษย์สามารถจินตนาการได้ แต่เป็นสภาวะของความเป็นหนึ่งเดียว หรือความเป็นทั้งหมด ซึ่งอาจถูกเรียกว่า จิตสำนึกแห่งจักรวาล หรือพลังแห่งการสร้างสรรค์ บางแนวคิดเชื่อว่าพระผู้สร้างนี้อยู่ภายในตัวเราทุกคน ดังนั้นการเข้าถึงพระผู้สร้างจึงเป็นการเข้าถึงจิตสำนึกสูงสุด หรือพลังภายในของตนเอง แนวคิดนี้ทำให้มนุษย์ตระหนักถึงศักยภาพในการสร้างชีวิตของตนเอง และความเชื่อมโยงระหว่างทุกชีวิตในจักรวาล กฎแรงดึงดูดเป็นกฎธรรมชาติที่อธิบายว่า พลังงานที่มนุษย์ส่งออกไปสู่จักรวาล ผ่านความคิด ความรู้สึก และการกระทำ จะถูกสะท้อนกลับมาหาเรา โดยมีความเชื่อว่า จักรวาลทำงานคล้ายกระจกเงา ที่สะท้อนพลังงานของเราออกมาในรูปแบบของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต หลักการนี้มักเน้นย้ำถึงการใช้พลังงานทางจิตใจ เพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ การคิดบวกและการสร้างความรู้สึกดีๆ จึงถูกมองว่าเป็นการปล่อยพลังงานด้านบวกออกไปสู่จักรวาล ซึ่งจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขณะเดียวกัน ความคิดในแง่ลบอาจดึงดูดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาเช่นกัน การปฏิบัติตามกฎแรงดึงดูดไม่ใช่แค่การคิดถึงสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการปรับอารมณ์และความรู้สึก และการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความต้องการนั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพ เราต้องปรับอารมณ์และจิตใจให้พร้อมรับความสำเร็จ มองตัวเองว่าเป็นคนที่มีความสามารถ พร้อมที่จะเรียนรู้และปรับปรุง เพื่อให้พลังงานบวกเหล่านั้นดึงดูดโอกาสและทรัพยากรเข้ามา แนวคิดทั้งหมดนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนระหว่างมนุษย์กับจักรวาล ในฐานะที่เป็นระบบพลังงานเดียวกัน การทำความเข้าใจเรื่องจักรวาลและพระผู้สร้างในเชิงจิตวิญญาณ ทำให้เราเข้าใจว่า ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า และทุกพลังงานที่เราส่งออกไปจะสะท้อนกลับมาหาเราในรูปแบบของประสบการณ์ การทำเช่นนี้ทำให้เราตระหนักถึงการใช้ชีวิตให้มีสติ ปรับอารมณ์และมีความเชื่อมโยงกับจักรวาล ในแนวคิดของจักรวาล พระผู้สร้างและกฎแรงดึงดูดในโลกแห่งจิตวิญญาณ แนวคิดเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานอันซับซ้อนในจักรวาล และการรับรู้ของจิตใจมนุษย์ ซึ่งมีบทบาทในการกำหนดชีวิตของเรา แนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลที่สามารถอธิบายความหมายเพิ่มเติมได้ดังนี้ คือ แนวคิดที่ 1 การเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล การเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล แสดงถึงการที่เรารู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง มีความเชื่อว่า เมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล จิตใจของเราจะเปิดกว้างต่อพลังงานอันไร้ขีดจำกัด เราจะเริ่มมองเห็นการเชื่อมโยงกันของเหตุการณ์ และสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต สิ่งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการเรียนรู้และการเติบโตทางจิตวิญญาณ เมื่อมนุษย์เปิดใจรับรู้การเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จะเกิดความรู้สึกเป็นสุขและสมดุลอย่างลึกซึ้ง เพราะได้สัมผัสถึงพลังงานที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิต แนวคิดที่ 2 จักรวาลในฐานะผู้ร่วมสร้างและผู้ตอบสนอง จักรวาลไม่ได้เป็นแค่แหล่งกำเนิดหรือแหล่งพลังงาน แต่ยังมีบทบาทเป็นผู้ร่วมสร้างและผู้ตอบสนองต่อความตั้งใจของเรา แนวคิดนี้ชี้ว่า จักรวาลรับรู้ถึงความปรารถนา ความตั้งใจ และพลังงานที่เราส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นความต้องการเชิงบวกหรือเชิงลบ และตอบสนองต่อพลังงานเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราส่งความคิดหรือความรู้สึกที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเราออกไป ในรูปของการคิดบวก การมองโลกในแง่ดี หรือการเตรียมตัวต้อนรับความสำเร็จ จักรวาลจะตอบสนองด้วยการส่งโอกาสและทรัพยากรที่สอดคล้องกันมาหาเรา แนวคิดที่ 3 กฎแรงดึงดูดและบทบาทของการสั่นสะเทือน กฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานเพียงแค่ผ่านความคิดเท่านั้น แต่ยังมีผลจากการสั่นสะเทือน ซึ่งเป็นความถี่ของพลังงานที่เราส่งออกไป มนุษย์แต่ละคนมีความถี่ที่แตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับอารมณ์ ความคิด และพลังงานภายในที่เราแผ่ออกไป หลักการนี้เชื่อว่า ความถี่ที่เราปล่อยออกไป จะดึงดูดสิ่งที่มีความถี่เดียวกันเข้ามาในชีวิต เช่น เมื่อเรามีความคิดเชิงบวก และเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา จะดึงดูดสิ่งที่ดีและประสบการณ์ที่มีพลังงานบวกเข้ามา แต่หากมีความคิดเชิงลบ เราจะดึงดูดสถานการณ์และผู้คนที่สะท้อนพลังงานเชิงลบนั้นกลับมาหาเรา แนวคิดที่ 4 การใช้จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกในการสื่อสารกับจักรวาล นอกจากความคิดและความรู้สึกที่เราแสดงออกมา ยังมีจิตใต้สำนึกซึ่งทำหน้าที่บันทึกความเชื่อและความรู้สึกที่ลึกซึ้ง การเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึก ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ จะช่วยเพิ่มความสามารถในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เช่น การใช้คำยืนยันเชิงบวก เพื่อปลูกฝังความเชื่อที่เราต้องการในระดับลึกๆ สามารถช่วยให้จิตใต้สำนึกตอบสนองกับจักรวาลในทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา แนวคิดที่ 5 การปล่อยวางและการเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล หนึ่งในหลักสำคัญของการใช้กฎแรงดึงดูด คือ การปล่อยวางและเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล การปล่อยวางหมายถึง การไม่ยึดติดกับผลลัพธ์อย่างเคร่งครัด เชื่อมั่นว่าจักรวาลจะนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ตามเวลาที่เหมาะสม หลายครั้งที่การตั้งใจจนเคร่งเครียด อาจทำให้พลังงานที่เราส่งออกไปเป็นการต้านทานแทนที่จะเป็นการดึงดูด การฝึกการปล่อยวางและการเชื่อมั่นช่วยให้เราผ่อนคลายและเปิดรับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติและสงบ แนวคิดสุดท้ายคือ การอยู่ในสภาวะจิตสำนึกที่เปิดรับความเป็นปัจจุบัน เรามักถูกสอนให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการในอนาคต แต่ในขณะเดียวกัน การยอมรับและรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีในปัจจุบันก็สำคัญไม่แพ้กัน ความรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณในปัจจุบัน ช่วยสร้างการสั่นสะเทือนที่ดีและเป็นบวก ซึ่งจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการในอนาคตเข้ามาในชีวิต แนวคิดเรื่องจักรวาล พระผู้สร้าง และกฎแรงดึงดูด ล้วนชี้ให้เห็นถึงการใช้จิตสำนึกและพลังงานของเรา เพื่อสร้างชีวิตที่ดี โดยการผสานความคิด ความรู้สึก และการกระทำที่สอดคล้องกับพลังงานที่เราต้องการ สิ่งนี้ช่วยให้มนุษย์รับรู้ถึงศักยภาพของตนเอง และการเชื่อมโยงกับพลังแห่งจักรวาลที่ไร้ขอบเขต การเริ่มต้นเดินทางสู่โลกแห่งจิตวิญญาณ และการเข้าใจพลังของจักรวาลนั้นอาจดูซับซ้อนในตอนแรก ผู้เริ่มต้นอาจรู้สึกสงสัยและไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นอย่างไร หรือต้องทำอะไรบ้าง แต่ด้วยการเปิดใจและมองโลกในแง่บวก จะช่วยให้คุณเริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ด้วยความมั่นใจ นี่คือคำแนะนำที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นการเดินทางนี้ และสร้างความเชื่อมั่นในพลังของจักรวาลอย่างมั่นคง วิธีที่ 1 เปิดใจและปล่อยวางข้อสงสัย การเปิดใจคือกุญแจสำคัญในการเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณ เริ่มต้นด้วยการปล่อยวางข้อสงสัย และเปิดรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว อย่าให้ความกังวลในอนาคต หรือประสบการณ์ในอดีตมาปิดกั้นการเปิดใจของคุณ เมื่อละทิ้งสิ่งไม่จำเป็น เราจะมีพื้นที่มากขึ้นในการเปิดรับพลังงานเชิงบวกจากจักรวาล วิธีที่ 2 ตั้งใจและแสดงความปรารถนาที่ชัดเจน การที่จักรวาลจะตอบสนองความต้องการของเรานั้น จำเป็นต้องมีความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เราปรารถนา ให้คุณเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเอง เช่น ฉันต้องการอะไรในชีวิต หรือ อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม เมื่อคุณระบุความปรารถนาและความตั้งใจไว้ชัดเจน จักรวาลจะเริ่มตอบสนองและสร้างเส้นทางให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น วิธีที่ 3 ฝึกการคิดเชิงบวกและการขอบคุณ จักรวาลมักตอบสนองต่อพลังงานที่เราส่งออกไป ดังนั้น การคิดเชิงบวกและการขอบคุณจึงเป็นการปล่อยพลังงานบวกออกไป ให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์ หรือโอกาสในการพัฒนาตนเอง ความรู้สึกขอบคุณนี้จะสร้างพลังงานที่ดีและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วิธีที่ 4 สร้างความเชื่อในตนเองและจักรวาล ความเชื่อใจเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเดินทางนี้ จงเชื่อว่า คุณคือผู้ที่มีพลังในการสร้างชีวิตของตัวเอง และจักรวาลจะช่วยเหลือคุณทุกครั้งที่คุณส่งพลังงานบวกออกไป หลีกเลี่ยงการสงสัยในตัวเองหรือความไม่มั่นใจ และแทนที่ด้วยการมองว่าอุปสรรคเป็นโอกาสในการเติบโต วิธีที่ 5 ปล่อยวางและปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หลังจากที่คุณได้ตั้งเจตนาและแสดงความปรารถนาแล้ว ให้คุณปล่อยวางผลลัพธ์ อย่าฝืนหรือคาดหวังมากจนเกินไป การปล่อยวางเป็นการแสดงความเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล เชื่อว่าจักรวาลจะนำพาสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่คุณในเวลาที่เหมาะสมที่สุด วิธีที่ 6 ฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน ความสุขและการตอบสนองจากจักรวาลมักเกิดขึ้นในปัจจุบัน จงอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวในขณะนี้ ฝึกการหายใจอย่างลึกซึ้ง การรู้สึกตัวในทุกขณะ และการเพลิดเพลินกับช่วงเวลาปัจจุบัน ยิ่งเรามีสติอยู่กับปัจจุบันมากเท่าไหร่ จักรวาลจะเปิดทางให้เรามากยิ่งขึ้น วิธีที่ 7 อย่าหวั่นไหวเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรค การเดินทางทางจิตวิญญาณนั้นไม่ได้ปราศจากอุปสรรค แต่อุปสรรคเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เมื่อคุณเผชิญกับปัญหา จงมองว่านั่นเป็นการทดสอบความตั้งใจและการเชื่อมั่นในพลังของจักรวาล การเผชิญหน้าและผ่านพ้นปัญหาไปได้ จะช่วยให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้น การเดินทางนี้ไม่ได้เป็นเส้นทางที่ชัดเจนหรือมีคำตอบที่ตายตัว คุณอาจพบทั้งความสุข ความสงบ และความท้าทาย แต่เมื่อคุณเริ่มก้าวแรกและสร้างความเชื่อมั่นในพลังของจักรวาล คุณจะเห็นว่าทุกการกระทำของคุณล้วนมีความหมาย จักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานและความตั้งใจของคุณ นำทางคุณไปยังสิ่งที่ดีและเหมาะสมที่สุด การใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นในพลังที่ยิ่งใหญ่นี้ จะช่วยให้คุณสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความสงบอย่างแท้จริง